ตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทางตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทางกาบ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 เป็ดน้อยพร้อมผจญภัย ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนจะไป ไป กาบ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 ตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทางตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทาง
สวัสดีจ้า ฉันคือหนูนักเล่าเรื่อง วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่อง ลูกเป็ดผจญภัย การผจญภัยครั้งนี้จะต้องสนุกมากแน่ๆเลยละ ฉันจะเป็นคนนำทางพวกเธอไปผจญภัยตามที่ต่างๆเองนะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงตอบดังๆว่าพร้อมนะ เอ้า หนึ่ง สอง สาม
พร้อม
สุดยอด แม่เป็ดกำลังรอพวกเธออยู่เลยล่ะ
กาบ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  เอ๊ะ พวกเธอใช่ลูกเป็ดตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่านะ ขอทดสอบปีกของพวกเธอหน่อยละกัน ยกมือสองข้างขึ้นมาเท้าที่เอวกันนะ
อืม
แล้วขยับข้อศอกไปข้างหน้า
ฮ่า
ข้างหลัง
ฮ่า
ข้างหน้า ข้างหลัง
อืม ฮ่าฮึ
นี่เรียกว่าท่ากระพือปีกนะ ต่อไปขอทดสอบก้นเป็ดหน่อยละกัน ยื่นก้นไปข้างหลังนิดนึง
อึ
ลองทำกันดู
นี่
เอ้าลูกเป็ด ส่ายก้น
อี อึ นี่
สุดยอด ทีนี้ลองมาขยับพร้อมจังหวะเพลงนี้กัน กาบกาบสะบัดปีกซ้ายกาบกาบสะบัดปีกขวากาบกาบส่ายก้นดุกดิกกาบกาบย่ำเท้าดอกแดก
กาบกาบสะบัดปีกซ้ายกาบกาบสะบัดปีกขวากาบกาบใส่ก้นดุกดิกกาบกาบย่ำเท้าดอกแดก
ทีนี้ขอลองอีกทีนะ คราวนี้เราจะมาแดนซ์ท่าลูกเป็ดให้สุดแรงเลย หนึ่ง สอง สาม
กาบกาบสะบัดปีกซ้ายกาบกาบสะบัดปีกขวากาบกาบใส่ก้นดุกดิกกาบกาบย่ำเท้าดอกแดก
กาบกาบสะบัดปีกซ้ายกาบกาบสะบัดปีกขวากาบกาบใส่ก้น กาบกาบย่ำเท้าด็อกแดก อืมลูกเป็ดทุกตัวแข็งขันกันมาก ต้องพร้อมออกไปผจญภัยแล้วแน่ๆแต่ก่อนอื่นแม่มีแผนที่มาให้ด้วยแหละ
อู้
ที่ที่ลูกจะไปก็คือ หนึ่ง ทุ่งหญ้ากว้าง
อ๋อ
สอง ชายทะเล
ว้าว
สาม ป่าใหญ่
โอ้โห
และสี่ บนท้องฟ้า
อ๋อ
เอาล่ะก่อนเดินทาง แม่มีเวทมนต์วิเศษ มันจะช่วยพาลูกๆไปยังสถานที่ต่างๆในแผนที่ ลองท่องตามนะ
อืม
ตะแลกแตกต๊อก
ตะแลกแตกตอก
ตะล็อกต๊อกแตก
ตะลอกตอกแตก
ด็อกแดกเดินทาง
ดอกแดกเดินทาง
ใช่แล้วเก่งมากจ้า เรามากระทืบเท้าตามจังหวะพูดไปด้วยดีกว่าจะได้มีพลัง หนึ่ง สอง สาม
ตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตกดอกแดกเดินทาง
ยกขาสูงๆนะ
ตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตกดอกแดกเดินทาง
แข็งขันมากจ้า โชคดีนะจ๊ะลูกแม่
ไม่ว่าทุ่งจะกว้าง สักเพียงใดพวกเราจะไป ไม่เคยหวั่นต่อให้ต้องลอยในท้องทะเลแสนไกลสักเท่าไรเราจะไป ป่าใหญ่สักเพียงไหน จะก้าวผ่านพวกเราจะบินทะยานขึ้นไปบนฟ้าแสนกว้างใหญ่แม้ไกลจนสุดตาพวกเราจะฝ่าไป จะคว้าดวงดาวมาไว้ในมือของเรา
ถึงแล้ว ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ตอนนี้มีลุงวัวกำลังกินหญ้าอยู่ท่าทางอร็ดอร่อยมากเลยล่ะ
โมโม สวัสดีลูกเป็ดทั้งหลาย
สวัสดี ฮ่าฮ่า
ทุ่งหญ้าตรงนี้เป็นที่โปรดของลุงเลยนะ พักผ่อนกันก่อนสิ
เฮ้ยทันใดนั้นทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน แรงขึ้น
เย้ย อี
แรงขึ้น
โอ้ย
แรงขึ้น
เย้
โอ้ย
กลัว
แผ่นดินไหว
เย้
แย่แล้ว พื้นแผ่นดินกำลังแยกออกเป็นสองฝั่ง
โอ้ยช่วยด้วยลุงโดนแยกออกมาอีกฝั่งหนึ่ง
ลุงวัวกำลังต้องการความช่วยเหลือ เอาไงดี
ฮะ
อ๋อ พวกเธอต้องต่อตัวกันเป็นสะพานยาวๆให้ลุงวัวข้ามมา
อ่ะ
นี่ทำตามที่ฉันบอกนะ
อืม
ก่อนอื่นนั่งลงและ หนึ่ง ยืดขาทั้งสองข้างออกให้สุด
ฮึบ
สอง ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะให้สูงสูง
อืบ
สาม ก้มตัวลงให้มือแตะปลายเท้าให้ได้เลย
อายา
และสี่ ก้มหัวของเราให้ชิดหัวเข่าที่สุดเลยนะ
อ๋อ
นี่ไง พวกเธอกลายเป็นสะพานแล้ว
อือ
ทำค้างเอาไว้นะ
เฮ้ย
ลุงเห็นสะพานนั่นแล้วเดี๋ยวลุงอ่ะจะข้ามสะพานกลับไปฝั่งโน้นแล้วนะเอาละ
เอ้ย
ฮึบ
โอ้ย
ฮึบ
ก้มเอาไว้ต้องก้มเอาไว้
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
ฮ่าฮ่า
โอ้
ฮ่า
ขอลุงพักหายใจแป๊บหนึ่งนะ เอาละ
เอ้ย
ฮึ
อี
ฮึบ
อี
ฮึบ
เอ้ยอดทนไว้
ฮึบ ฮึบ
อดทนไว้
ฮึบ ฮึบ
เย้
เย่ ในที่สุดลุงก็ข้ามสะพานกลับมาอีกฝั่งได้แล้ว ทุกคนเก่งมากๆเลย
เย้
สำเร็จ ลูกเป็ดทุกตัวเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองกันหน่อย
ว้าวสุดยอดเลย
พวกเธอน่ะเป็นลูกเป็ดที่เจ๋งมากๆเลย ถ้าไม่ได้พวกเธอ ลุงต้องแย่แน่ๆขอบใจพวกเธอมากนะ ลุงไปก่อนละ โมโม
บายบาย
พวกเราเตรียมตัวเดินทางกันต่อเถอะ
เย้
ท่องมนต์วิเศษ เตรียมกระทืบเท้า แล้วก็อย่าลืมยกขาสูงๆนะ
นี่
เอ้า หนึ่ง สอง สาม
ตะแลกแตกตอกตะล็อกตอกแตกดอกแดกเดินทาง
ฮ่า พวกเราเดินทางมาถึงทะเลแล้ว
โอ้ ว้า
คลื่นแรงมากๆเลย แถมยังมีเปลือกหอยเยอะแยะอีกด้วยนะ
เฮ้ย ดีจัง
เฮ้ ฉันได้ยินเสียงอะไรด้วยแหละ
อุ๊ย
ฮี
ใครอ่ะ
นั่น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 พี่ม้าเดินเลียบชายหาดมาแต่ไกลเลย
อื ม
สวัสดีจ้า วันนี้ลมพัดเย็นสบายจังเลย
ว้าว
จริงด้วยแฮะ เอ๊ะ เหมือนว่าลมจะพัดแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
โอ้ย ลมต้องพัดฉันปลิวแน่ๆเลย
วื้ย
เฮ้ย ตอนนี้ต้นไม้บนชายหาดโบกสะบัดโอนเอ็นไปตามแรงลมกันหมดเลย
ว้าย ลมพัดฉันปลิวลงไปในทะเลแล้ว
โอ้
คลื่นก็ซัดแรงมากเลย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้แย่แล้ว
นั่น ลูกเป็ดนี่ พวกเธอช่วยฉันขึ้นฝั่งทีได้ไหม
ได้
ฉันเจอเชือกตกอยู่ ลูกเป็ดช่วยกันจับเชือกเอาไว้นะ ฉันจะโยนอีกฝั่งหนึ่งไปให้พี่ม้าเอง แล้วลูกเป็ดก็ช่วยกันออกแรงดึงให้พี่ม้าขึ้นมาให้ได้นะ
อือ
ฮึบ ฉันจับเชือกไว้ได้แล้ว ถ้าพวกเธอช่วยดึงฉันสิบครั้ง ฉันก็น่าจะขึ้นฝั่งได้นะ
อือ
ฉันขอให้พวกเธอออกแรงดึงทุกครั้งที่ฉันนับเลขนะ
อือ
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ย
สี่
เฮ้ย
ห้า
เฮ้ย
หก
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ย
แปด เก้า
เฮ้ย
สิบ เย้
สำเร็จ
เฮ้ยค่อยยังชั่ว
ฉันขอบใจพวกเธอมากเลยนะ ถ้าไม่ได้พวกเธอช่วยไว้เนี่ย ฉันต้องแย่แน่
<laughs>
ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่หมาชูสองนิ้วส่งพลังสู้สู้ให้ลูกเป็ดด้วยละ ได้กำลังใจแล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ รีบท่องมนต์วิเศษกันเถอะ เอ้าหนึ่งสองสาม
ตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตกดอกแดกเดินทางตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตกดอกแดกเดินทาง
ในที่สุดลูกเป็ดก็เดินทางมาถึงป่าใหญ่กันแล้ว
อูดอูด อูด พวกเธอเดินทางมาไกลมากเลย นี่นี่นี่ฉันน่ะกำลังเล่นโคลนสนุกสุดๆ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
โอ้ มีน้ำอะไรตกลงมาอีกเนี่ย
อ๋อ
อูดอูดฝนตก
ฝนตก
เฮ้ยจริงด้วยฝนตกตกหนักขึ้นแล้ว
โอ้โห
แย่แล้วเหมือนว่าน้ำโคลนจะสูงขึ้นสูงขึ้น
แย่แล้ว
ว้ายสูงจนเกือบท่วมตัวเจ้าหมูอูดแล้ว
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโคลนมันดูดตัวฉันฉันขึ้นไปไม่ได้
ทำไงดี
ลูกเป็ด ฉันว่าเธอต้องช่วยบินเพื่อดึงเจ้าหมูอูดขึ้นมาแล้วล่ะ
อ๋อ
เธอจะบินไหวไหม
อ่ะ
นั่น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 กิ่งไม้ ฉันว่ามันจะช่วยให้เธอบินได้ดีขึ้นนะ ถือกิ่งไม้นี่เอาไว้นะแล้วเธอก็กางปีกออกไปให้สุดแล้วก็ บิน
อือ
ขยับปีกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเลยนะ
อือ ได้
เอาบิ
อือ
น
อือ นี่
ฉันจับขาลูกเป็ดไว้ได้แล้วแต่ว่าพุงฉัน พุงฉันมันยังติดอยู่เลย
เอา
อูดอูด
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
อีกหน่อยนะอีกหน่อยนะ
โอเค
อูด
อือ
อะ
อือ
พุงฉันพ้นแล้วเหลือขาฉันขาฉัน
อือ เฮ้ยโอเค เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮึบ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 
อือ
อ๋อฉันออกมาจากโคลนได้แล้ว
เย้
ฉันขอบคุณมากๆเลย
สุดยอดไปเลยลูกเป็ดเจ้าหมูอูดขึ้นมาจากโคลนได้เพราะพวกเธอเลยนะ
พวกเธอวางกิ่งไม้ก่อนไหมเดี๋ยวจะเมื่อย โอ้โอ ฟ้ามืดแล้วฉันคงต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็นแล้วไปตกโคลนที่ไหนอีก
โถ
ไปก่อนนะ
เจ้าหมูอูดไปแล้วเราก็ไปกันต่อเถอะเอ้าหนึ่งสองสาม
ตาแลกแตกตอกตาลอกตอกแตกดอกแดกเดินทาง
เรามาถึงบนท้องฟ้ากันแล้ว มีก้อนเมฆหนุ่มๆเต็มไปหมดเลยล่ะ อุ๊ย นั่นเสียงอะไรอะ
สวัสดีจ้าฉันคือดวงดาวระยิบระยับวับวาวพราวแสง
โอ้สวย
คืนนี้ฉันมีภารกิจให้พวกเธอทำ
อะไรอ่ะ
พวกเธอต้องเดินบนสะพานก้อนเมฆ ต้องทรงตัวให้ดีๆนะ เธออาจจะพลัดตกลงมาก็ได้
อืมฮ่า
ถ้าพวกเธอไม่มั่นใจ เธอก็ลองกางปีกออกมากว้างๆเลยนะ มันจะช่วยให้เธอทรงตัวได้
ได้
เอาล่ะ เรามาเริ่มเดินกันเลย
โถโอ้อุ๊ยฮึบอีอึกนี่เย้ยอีโอ้ยเอ้ยอืบอืบอืบ
ทำได้ดีมากเลยลูกเป็ด
หืม
ลูกเป็ด พวกเธอนี่เจ๋งไปเลยนะ
ฮะ
เอ๊ะ นั่นใครมาหาเธอถึงที่นี่เลยเนี่ย
ฮะ
กาบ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  ลูกเป็ดของแม่อยู่ไหน
เฮ้ย ลูกเป็ด ดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะหาพวกเธอไม่เจอนะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะนับหนึ่ง สอง สาม แล้วพวกเธอตะโกนดังๆว่าแม่เป็ดจ๋า ดังๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
แม่เป็ดจ๋า แม่เป็ดจ๋า
อยู่นี่เอง ลูกๆของแม่เก่งมากเลยนะเนี่ยผจญภัยมาถึงที่สุดท้ายอย่างปลอดภัยกันหมดเลย
นี่
แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลย
เย้
ลูกทั้งได้ช่วยเหลือลุงวัว พี่ม้า เจ้าหมูอู๊ดด้วย
อืม
เก่งมากจริงๆ
เย้
แม่ว่าตอนนี้ได้เวลากลับบ้านไปพักผ่อนกันแล้วล่ะ ลูกเป็ด ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เย้
ตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทางตะแลกแตก ตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทางกาบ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 เป็ดน้อยพร้อมผจญภัย ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนจะไป ไป กาบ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 ตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทางตะแลกแตกตอกตะลอกตอกแตก ดอกแดกพร้อมออกเดินทาง ไม่ว่าทุ่งจะกว้าง สักเพียงใดพวกเราจะไป ไม่เคยหวั่นต่อให้ต้องลอยในท้องทะเลแสนไกลสักเท่าไรเราจะไป ป่าใหญ่สักเพียงไหน จะก้าวผ่านพวกเราจะบินทะยานขึ้นไปบนฟ้าแสนกว้างใหญ่แม้ไกลจนสุดตา พวกเราจะฝ่าไป จะคว้าดวงดาวมาไว้ในมือของเรา